สรุปข่าวฟุตบอลไทยวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การท่าเรือ เอฟ ซี ทีมยักษ์ใหญ่ในศึกไทยลีก ได้ประกาศต่อสัญญากับสิทธาบุญล่ากองกลางดาวรุ่ง ดีกรีทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ออกไปอีก ห้า ปี การเซ็นสัญญาครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่สิทธาบุญล่าได้แสดงผลงานที่โดดเด่นในการเล่นให้กับทีมในฤดูกาลที่ผ่านมา เขาได้ลงเล่นในทุกรายการ รวมทั้งสิ้น สิบ นัด และทำแอสซิสต์แรกในเกมที่ชนะนครปฐมยูไนเต็ด หก ประตูต่อศูนย์ นอกจากนี้สิทธาบุญล่ายังเตรียมถูกส่งไปฝึกซ้อมกับทีมอวิปป้า ฟุกุโอกะ ในเจลีกญี่ปุ่น ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ และมีโอกาสเซ็นสัญญาย้ายไปค้าแข้งในญี่ปุ่นในอนาคต การท่าเรือ เอฟ ซี เชื่อมั่นว่าสิทธาจะเป็นกำลังสำคัญในการพาทีมไปสู่ความสำเร็จในอนาคต ก่อนรับชมข่าวต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเรานะครับ ถ้ากดแล้วไปชมข่าวต่อไปกันเลยครับ ระยอง เอฟ ซี ทีมน้องใหม่ในศึกไทยลีกหนึ่ง ฤดูกาลหน้า ได้วางคิวลงสนามอุ่นเครื่องกับโปลิศเทโร เอฟ ซี ทีมน้องใหม่จากไทยลีกสอง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การแข่งขันครั้งนี้จะจัดขึ้นที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยอง เวลา สิบแปด นาฬิกา ภายใต้การคุมทีมของคาร์ลอส เอดูอาโด กุนซือชาวบราซิล ระยอง เอฟ ซี ได้เสริมทัพด้วยผู้เล่นใหม่ถึง สิบห้า ราย เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ การอุ่นเครื่องครั้งนี้เป็นโอกาสสำคัญในการทดสอบทีมและปรับแผนการเล่นก่อนเริ่มฤดูกาล ระยอง เอฟ ซี มุ่งมั่นที่จะทำผลงานให้ดีในฤดูกาลนี้ โดยการนำเข้าโค้ชและผู้เล่นที่มีประสบการณ์ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน การแข่งขันครั้งนี้จะเป็นการสร้างความมั่นใจ และทดสอบความพร้อมของทีม ก่อนเปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการ สมุทรปราการซิตี้ ทีมในศึกไทยลีกสอง ได้บรรลุข้อตกลงคว้าตัว นนทพัฒน์ ปานเอ็มทน กองกลางจากพิษณุโลก เอฟ ซี ทีมในไทยลีกสาม โซนภาคเหนือ กลับมาร่วมทีมอีกครั้งในฤดูกาลหน้า นนทพัฒน์ ปานเอ็มทน ในวัย ยี่สิบสี่ ปี มีผลงานโดดเด่นในฤดูกาลที่แล้ว โดยลงเล่นให้พิษณุโลก เอฟ ซี ทั้งหมด สิบหก นัด และทำได้ ห้า ประตู การกลับมาของนนทพัฒน์ในครั้งนี้ เป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในด้านกองกลาง สมุทรปราการซิตี้ เชื่อมั่นในศักยภาพของเขา ที่จะช่วยเสริมทีมในการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ การกลับมาร่วมทีมครั้งนี้ยังเป็นการกลับมาเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมเก่าที่เคยค้าแข้งด้วยกัน ทำให้มีความเข้าใจในการเล่น และสามารถประสานงานได้อย่างลงตัว สมุทรปราการซิตี้ หวังว่านนทพัฒน์จะเป็นกำลังสำคัญในการพาทีมไปสู่ความสำเร็จในฤดูกาลที่จะมาถึง สมุทรปราการซิตี้ ทีมในศึกไทยลีกสอง ได้บรรลุข้อตกลงคว้าตัว ภูมิพัฒน์ สระพิสิทธิ์พัฒน์ กองหลังวัย สามสิบหก ปี ที่สามารถเล่นได้ทั้งเซนเตอร์ฮาฟและแบ็คขวา การเซ็นสัญญาครั้งนี้เป็นการกลับมาร่วมงานกับโค้ชดิน วันทวุฒิ หวังประเสริฐอีกครั้ง ภูมิพัฒน์ สระพิสิทธิ์พัฒน์ มีสภาพร่างกายที่ฟิตเต็มร้อย แม้อายุจะมากกว่า สามสิบหก ปีแล้วก็ตาม แต่เขายังคงมีความสามารถและประสบการณ์มากมาย หลังจากผ่านการค้าแข่งกับหลายสโมสร เช่น สงขลา เอฟ ซี บางกอก เอฟ ซี บี อี ซี เทโรศาสนะ ไทยฮอนด้าลาดกระบัง เอฟ ซี เชียงใหม่ เอฟ ซี และนครศรียูไนเต็ด การเข้าร่วมทีมของภูมิพัฒน์ในครั้งนี้ จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับสมุทรปราการซิตี้ในการสู้ศึกในฤดูกาลหน้า และทำให้ทีมมีความสามารถในการแข่งขันมากขึ้น การมีนักเตะที่มีประสบการณ์เช่นนี้ จะเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับทีมในการต่อสู้เพื่อความสำเร็จในฤดูกาลใหม่ ลพบุรีซิตี้ทีมในศึกไทยลีก สาม โซนภาคตะวันตก ได้บรรลุข้อตกลงคว้าตัว อภิสิทธิ์ เสมอเหมือน กองหลังจาก มอนอตกรุงเทพ เอฟซี ทีมในไทยลีก สาม โซนกรุงเทพมหานคร มาร่วมทีมในฤดูกาลหน้า อภิสิทธิ์ เสมอเหมือนในวัย ยี่สิบสาม ปี มีผลงานโดดเด่นในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยลงเล่นให้มอนอตกรุงเทพ เอฟซี ทั้งหมด ยี่สิบ นัด และมีส่วนช่วยให้ทีมจบรองแชมป์โซนกรุงเทพ และอันดับ สาม ในรอบแชมเปี้ยนลีก การเข้าร่วมทีมของอภิสิทธิ์ในครั้งนี้ เป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับลพบุรีซิตี้ในด้านการป้องกัน เขาเคยค้าแข้งกับหลายสโมสร เช่น บี จี ปทุม ยูไนเต็ด อะคาเดมี่ชุด ยู สิบเก้า สโมสรฟุตบอลราชประชา เชียงใหม่ เอฟซี แม่โจ้ยูไนเต็ด และสระบุรียูไนเต็ด การมีนักเตะที่มีประสบการณ์เช่นนี้ จะเป็นการเพิ่มศักยภาพให้กับทีมในการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ ลพบุรีซิตี้หวังว่าอภิสิทธิ์จะเป็นกำลังสำคัญในการพาทีมไปสู่ความสำเร็จในฤดูกาลที่จะมาถึง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวฟุตบอลใหม่ๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้อัปเดตข่าวสารกันทุกวัน ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ